วันนี้ก็ฝันต่องวดครับ ฝันเห็นรถ
ฝันแต่ต้องวด
ครับผม แม่นครับผม หวยออกประมาณจักมื้อสองมื้อครับ
รถคันเก่านี่ล่ะติ
แม่นครับ คันเก่า
อืม
หนึ่งเจ็ดห้าหกครับ
อ๋อ
งวดนี้ฝันว่าได้ไป ไปเที่ยวกับครอบครัว ไปหมดเลยทั้ง ทั้งครอบครัว ทั้งแฟน ทั้งของเจ้าของก็ไป
ไปทั้งพ่อทั้งแม่
แม่นครับ
ทั้งพ่อแม่น้องไม้แล้วก็พ่อแม่น้องก้าไปหมด
ครับ ครับ แม่นครับ คือ ขึ้นรถเก๋งคันเดียวหมดเลยครับ
หลายๆคนเจ้
แม่นครับ บัดนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook บาออน Channel นะครับ นี่แอดก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านแอดกานะครับ มาตามความฝันแอดกานะครับงวดเมื่อกี้กับเขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับของแอดกางวดนี้แอดกาจะได้ตัวใดไปติดตามรับชมรับฟังนำกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับน้องก้าครับ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับ
เป็นไดงวดที่ผ่านมาโศกหมานบ่
หมานอยู่ครับผม หมานได้ ได้บนได้ล่างครับ
โอ
ได้บนได้ลางโอ้
้
ครับผม
ย พี่ละไปนักบ้านเลขที่เนาะ
ครับ
มากตัวพุ่น
ว่าถ้าฝันเห็นรถ อ่า มันก็บ่ มันก็บ่ได้ฝันเห็นทุกงวด ก็โดนโดนฝันเที่ย
อืม แม่นกล้าว่าอยู่คันฝันเห็นรถยามใดเนี่ยมันสิออก
ครับ แม่นครับ ว่า
ถ้า
ถ้าฝันเห็นทางหน้าก็อยู่ทางหน้า ฝันเห็นทางหลังก็อยู่ข้างหลัง แต่งวดนี้
โอ้รถให้โชคอีหลีตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
ความฝันเป็นเน้นบ้านเลขที่
ครับ <chuckles>
ก็ให้แนวทางมาแล้วบัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับเฮาเนาะว่าเฮาสิมักอันใดเฮาสิลงทุนอันใด
ครับ แม่นครับ
ก็อยู่ที่ดวงนำอีกที่บ่แม่นว่าให้ปล่อยไปปึ๊บสิได้กันทุกคน
ครับ ครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อันนี้เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
ครับ
ครับ งวดนี้ก็ฝันต่องวดครับ ฝันเห็นรถ
ฝันแต่ต้องวด
ครับผม แม่นครับผม หวยออกประมาณจักมื้อสองมื้อครับ
รถคันเก่านี่ล่ะติ
แม่นครับ คันเก่า
อืม
หนึ่งเจ็ดห้าหกครับ
อ๋อ
งวดนี้ฝันว่าได้ไป ไปเที่ยวกับครอบครัว ไปหมดเลยทั้ง ทั้งครอบครัว ทั้งแฟน ทั้งของเจ้าของก็ไป
ไปทั้งพ่อทั้งแม่
แม่นครับ
ทั้งพ่อแม่น้องไม้แล้วก็พ่อแม่น้องก้าไปหมด
ครับ ครับ แม่นครับ คือ ขึ้นรถเก๋งคันเดียวหมดเลยครับ
หลายๆคนเจ้
แม่นครับ บัดนี้นี่ไปจอดอยู่กลางทาง บัดนี้พากันขนของขึ้นรถ ไอ้ รถทัวร์ รถบัสเรา
ค่ะ
ครับ ขนของขึ้นแล้วก็จอดรถเก๋งไว้ ก็พากันขนขึ้น คนก็หลายหลายดอกลงบ่รู้ว่าไปได้จั่งใดนะ ตอนลงจากรถนี่ โอ้ หลายคักคน
เพราะว่า
บัดทีนี้ ครับ
ปกติรถมันก็เต็มที่ก็หาที่นั่งเนาะ
แม่นครับ หาที่นั่ง
แต่ว่าตะกร้ากับ กับแฟนกับน้องอ่ะ
ก็ฝัน
เขาปั้นกับสามแล้ว
ครับ
พ่อแม่
พ่อกับแม่อีก
พ่อพ่อกับแม่กล้าพ่อกับแม่น้องไม้อีกเนาะมันก็คันแม่นตามอันนั้นมันก็ไปกันบ่ได้เนาะ
ครับ ก็อยู่เจ็ดคน ก็ไปบ่ได้ครับ อันนี้ก็เลยขึ้นรถบัส ขึ้นรถบัสเสร็จก็ออกรถ เพิ่นออกรถปุ๊บไป คล้ายคล้ายว่ารถมันออกไปแล้ว วนกลับคืนมา มาเห็นรถเก๋งเจ้าของจอดอยู่ อยู่ถนนนี่ล่ะ กลาง กลางเลนเลย แบบว่ารถสวนมานี่ไปบ่ได้นะครับ
ค่ะ
บัดนี้ผมก็เลยย้านรถทัวร์ที่ว่าขี่น่ะ ย้านมันไปตำรถเจ้าของ
ค่ะ
ก็เลยลงมาดัน เอามือสองมือนี่ล่ะดัน
อืม
ดันหน้ารถเก๋งนี่ ดันให้มันถอยออก ให้มันไปทางซ้าย ให้มันเข้าซ้าย
โอ้ดันถอยวันเข้าไป
แม่นครับ ดันถอย แต่รถ รถทัวร์นั่นก็บ่จอดเดะ ก็ขี่มานำก้น บัดนี้เลยย้านเขามาตำ ตำรถเก๋งเจ้าของก็เลยเอา เอาสองขานี่ยันไว้
ครับ
ยันรถทัวร์ แต่สองมือนี่ดัน
ต
ดันรถเก๋ง
ดันรถเจ้าของ
แม่นครับ ก็เลยดันเข้าข้าง ดันทางหน้าเนี่ย ดันทางหนึ่งเจ็ดเข้าทางข้าง
ทะเบียนตัวใดก่อน
หนึ่งเจ็ดห้าหกครับผม
หนึ่งเจ็ด
ครับ บัดนี้ผมก็เลยคิดว่ามัน ถ้ารถมันก็จะเป็น ห้าหกหนึ่ง
ก็ลดแต้ม
มันถอย ถอยลดแต้มครับ
อ๋อถอด
มันก็จะเป็นห้าหกหนึ่ง แล้วก็ห้าเจ็ดศูนย์
อืม
ถ้าว่าจะลดครับ
ตามที่น้องน้องกาแปลมา
สอง แม่นครับ แล้วก็สองตัวก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งหกกับศูนย์เจ็ดครับ ที่ว่าคิดว่ามันสิเป็น ที่ว่ามันสิลดแต้ม เพราะว่าดันทางหน้าแต่มี
ค่ะ
เอฟ ซี ทักมาว่าระวังสองมือเด้อเพิ่นว่า
อืม
สองห้า สองห้าหรือห้าห้านี่ล่ะเพิ่นว่า เพราะว่ามือสองข้างดันอยู่จั่งซี้
ดัน
ดันหน้ารถ
อืม
แม่น
บ่แน่เพิ่นอาจสิให้เทิงบนเทิงล่าง เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้
แม่นอยู่อาจอาจจะได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ แม่นครับ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ปีที่แล้วเพิ่นก็ได้นำรถคันนี้ทุก เกือบทุกงวดที่ว่าออกหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก ที่ว่าออกหนึ่งเจ็ดดู๋ดู๋
ค่ะ
เพิ่นก็ได้นำประจำนะ
คัน น้องกาฝันเนาะฝันเกี่ยวรถนี่มันกับออกอีหลี
แม่นครับ ครับผม
งวดบางหนึ่งกับฝันว่าแต่ว่าน้องไม้นี่เนาะเป็นคนขับงวดที่ผ่านมาคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็จะก็จะรู้เนาะ
แม่นครับ ครับ ปานว่าเพิ่นขับ
แต่ว่ากล้าแห่งแห่งไปมากว่าบ่แน่มันมันมักสิออกห้าเก้าเนาะห้าหกมันสิกลับหัวเป็นห้าเก้าเฮาก็เลยไปพุ่งประเด็นตรงนั้นค่ะโพดแต่ว่ากล้านี่ก็คือรถเจ้าของมันก็ต้องซื้อใบหมดเนาะ
แม่นครับห้าเก้า ครับ ครับ แม่นครับ
ก็เลยได้โชคไป
ก็เลยได้ไป
วันนี้ก็ฝันเกี่ยวกับรถอีก
พอดี ครับ
แต่ว่าคันฝันยามใดนี่บ่พลาดแม่นบ่น้องกา
จั่ง แม่นครับ ก็ได้นำเพิ่นตลอดครับถ้าฝันเห็น
ได้ตลอด
แม่นครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนฮอดปีนี้
ตั้งตั้งแต่ออกเลยครับตั้งแต่ห้าหก
ตั้งแต่ออกมา
งวดแรก
ซ้ำเว้าเว้า
ตั้งแต่
เลยครับ
ง่ายๆเว้าตรงๆซ้ำได้รถฟรีมาขี่
แม่นครับ
เพราะว่าตะกี้น้องกาก็ได้ยินว่าน้องกาได้โชคถูกแต่ว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ถูกดูแล้วก็ห้าหกนั่นได้หลายคักมันบ่งวดห้าหก
ครับ แม่นครับ แม่นครับห้าหกนี่ได้หลาย เพราะว่าเป็นงวดแรกออกมาแล้วก็เอาไปเจิม เจิมเพิ่นก็เลยว่าเอาหนึ่งเจ็ดออก เอาห้าหกไว้ ห้าหกนี่มันดี
อ๋อ
หนึ่งเจ็ดเพิ่นสิตัดออก
ก็สิถูกหลายวันน่ะไป
แม่นครับก็เลยซื้อแต่ห้าหกงวดแรก
ครับ
ค่ะ
หลังมาบัดทีนี้มันก็เลยมาออกห้า เอ๊ย ออกหนึ่งเจ็ด ออกดู๋ดู๋
ค่ะ มันก็ซับออกแต่อยู่ในรถคันนี้เนาะ
มันก็มาออกแม่นครับออกแต่อยู่ในรถ
เกี่ยวกับตัวเลขสิออกดูที่สุดบ่รถคันนี้
แม่นครับผม
ให้โชคมาตลอดเนาะ
ครับ
ในช่วงช่วงหลังๆมาก็บ่ได้ฝันจนมาฝันงวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่นครับผม ฝัน
กับงวดนี้ก็
ครับ
ถือว่าเป็นต่องวด เพราะว่าหลังจากหวยออกไปแล้วประมาณสองมื้อบ่น้องกามาฝันเกี่ยวอีก
แม่นครับผม แต่มื้อคืนประมาณมื้อคืนวานนี่ล่ะครับ ฝันเห็นแม่เพิ่นขึ้นรถ
อื
เพิ่นย่างขึ้นรถ
มแม่กล้าบอกว่าแม่น้องไม้
เป็นแม่น้า แม่น้าครับ ผู้ที่นอน ที่ว่าเพิ่นครับ
อ๋อ เป็นแม่นา
อืม
เพิ่น ปกติเพิ่นก็ย่างบ่ได้เนาะ แต่ผมไปรับอยู่บ้าน เพิ่น เพิ่นคล้ายคล้ายว่าเพิ่นย้านบ่ทัน ขึ้นรถบ่ทันนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยลุกย่างขึ้นรถเลย
อ๋อในฝัน
ครับ ผมก็เลย
ฝันว่าเพิ่นลุกย่างได้
แม่นลุกย่างขึ้นรถ ผมก็เลยว่าน่าจะเพิ่นมาย้ำ
ค่ะ
น่าจะอยู่ในรถนี่ล่ะผมว่ามันต้องอยู่
ตัวเลขสิอยู่นี่วันต่อไป
อยู่ในนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นมาย้ำอีกครับ
ทะเบียนรถนี่ล่ะ เนาะ
เพราะตั้งแต่ฝัน ฝันเห็นรถน่ะก็บ่ฝันเลย เพิ่งมาฝัน น่าจะมาย้ำอีก
มาฝันว่าแม่นานี่
ครับ
ย่างขึ้นรถ
แม่น เพิ่นย่างขึ้นรถ เพิ่นย่างเอง
เพราะว่าที่จริงนี่เราต้องพยุงเพิ่นแม่นบ่เราสิย่างเองบ่ได้
แม่นพยุงย่าง ครับ
แต่ว่าในฝันนี่เราย่างขึ้นรถเราย่างบ่ทัน
แม่นครับ เพิ่นย้านมาบ่ทัน
โอ้ทะเบียนรถเพิ่นมาย้ำคักแล้วล่ะซั่นน้องกา
ครับ
แสดงว่าตัวเลขอยู่นี่แล้วเพิ่นมาย้ำให้แล้วเนาะ
แต่ผมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวที่ว่า งวด งวดที่แล้วนี่ล่ะ ที่ว่าผมฝัน ฝันว่าผีมาบอก แต่มันบ่ออก บัดนี้มี เอฟ ซี เลยว่าระวังไอ้สองห้า ผมก็เลยไปซื้อไว้ชุดหนึ่ง
อ๋อ
อืมไปซื้อสองหาไว้นำ
แม่นครับ
โอ้พ่อ
สองห้าชุดหนึ่ง
เอามือสองข้างเข็นรถ
แม่นมือสองข้าง เอฟ ซี ทักมาก็เลย เออ ไปเห็นพอดีก็เลยหยิบไว้
เพื่อจะมีโชคเนาะ
แม่นครับผม บ่แน่เพิ่น
เพิ่มสองหาเนาะ
ครับ
สองห้าที่น้องกาหยิบลอตเตอรี่ไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
แม่นครับมื้อไปทำบุญกับน้องข้าวปั้นพอดี
ค่ะ เราตัวเลขที่น้องกาเขียนใส่สมุดไว้ฝากเอฟ
ครับผม
ซี เด้อ
นี่นะครับ
อ๋อนี่เนาะ
อันนี้คือตัวเลขที่งวดนี้วันถัดไป
แม่นครับผม
วงกลมห้าหกหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดห้าเก้าเนี่ย
วงกลม
ทะเบียนรถบ่
อันนี้ อันนี้เขียนผิดครับ เขียน
เพราะว่าที่จริงมัน
โอ้
ไป ที่จริงมันเป็นหนึ่งเจ็ดห้าหก
ค่ะ
แต่ผมไปเขียน ผมก็ไลฟ์สด ผมก็ไลฟ์ไปโดนเติบแล้วล่ะ บัดนี้เลยกลับมาเบิ่ง เอ้า ผมเขียนผิด ไปเขียนผิดอยู่ในวัดพร้อมนะ
เป็นหนึ่งเจ็ดห้าเก้าสิ
<laughs> ครับอยู่
กับ
อยู่ใต้ต้นโพธิ์
ค่ะ แต่ว่าก็กันไว้ดีที่สุดเก้ากับหกกลับหัวไว้เนาะ
แม่นครับผม
เป็นหนึ่งเจ็ดห้าเก้านำเนาะ
ครับ
แต่น้องก้าก็มั่นใจตัวห้าหกหนึ่งมันบ่
ห้าหกห้าเก้า แม่นครับ ตัวที่ผมวงกลมไว้ ห้าหกหนึ่ง
มากที่สุดแม่นบ่หาหกหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม ห้าหกหนึ่ง
เพราะตัวนี้ตีว่ามันขึ้นมันลงมันบ่น้องกา
ครับ มันก็ มันถอยแม่นบ่ ถอยแล้วมันลง เอ๊ย จั่งใดล่ะ เราดัน ดันถอยเข้าข้าง
อืม
ผมก็เลยว่าเลข เลขห้ามันสิถอยย้อนกลับคืนมา
อืม
เป็นห้าหกหนึ่ง
นี่ก็ตามแปลหรือว่า
ครับ แม่น
เอฟ ซี ท่านใดสิแปลเอาตามในทะเบียนรถก็ได้เนาะ
ครับ แม่น จับเอาในทะเบียนก็ได้ ห่าเที่ยไปมักหนึ่งห้า หนึ่งหก ไปจั่งซั้นก็จับเอาได้ ความมักความชอบเนาะ
ค่ะแม่นบัดนี้ได้ยินว่าน้องข้าวปั้นบอกเลขนำบ่
ครับ แม่นครับ น้องข้าวปั้นครับผม
มีตัวเลขแนวทางน้องข้าวปั้นนำเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้อง
ครับ เพิ่นบอก